หลังจากที่ออกจากถ้ำเงาสะท้อนได้ไม่นาน หนิงซื่ออินก็ได้เอาผ้านวมไปแขวนไว้ที่ต้นไม้ แล้วก็ออกไปยืนรับลมทำเท่ ห่างออกไปไม่ไกลมากนัก ก็มีโจจี้เฟิงกับฟางสงกำลังฝึกซ้อมวรยุทธ์กันอยู่
จ้าจ้าจ้าโชเชชะวะจ้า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  เอ๊ะ นั่นมันศิษย์พี่สีนี่นา ได้โปรดกรุณารอก่อนขอรับศิษย์พี่สี
ฮะ เจ้ามีธุระอะไรกับข้าอย่างนั้นหรือ
ศิษย์พี่สีขอรับ ตัวข้านั้นมีเรื่องสงสัยอยากที่จะถามไถ่ท่านสักหน่อยขอรับ
ข้าไม่มีคำตอบอะไรให้กับเจ้า
เอ๊ะ ทำไมถึงได้ไร้ความรู้สึกขนาดนั้นเลยล่ะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ ข้าจะยอมแพ้กับเรื่องแค่นี้ไม่ได้ ข้าจะต้องหน้าด้านและก็กล้าหาญให้มากกว่านี้ ช้าก่อนเถิดขอรับศิษย์พี่ ศิษย์พี่ได้โปรดฟังข้าด้วยเถิด ตัวข้านั้นกลัวว่าข้าอาจจะอยู่ได้เพียงแค่3 เดือนสุดท้ายเพียงเท่านั้น ตอนนี้ความหนาวเหน็บได้เข้าปกคลุมร่างกายของข้ามากขึ้นเรื่อยๆ ท่านผู้อาวุโสได้เคยสัญญาเอาไว้ว่า ท่านจะมอบเคล็ดวิชาหยางทั้งหกให้แก่ข้า ศิษย์พี่ซี ศิษย์พี่ซีได้โปรดช่วยข้าด้วยเถิดขอรับ
หมดเรื่องที่เจ้าจะพูดกับข้าแล้วใช่หรือไม่
ใช่ขอรับ
ถ้าหากว่าท่านอาจารย์สัญญากับเจ้าแล้ว ท่านอาจารย์จะไม่กลับคำอย่างแน่นอน เวลา3 เดือนน่ะ มันยังอีกยาวไกลมากยิ่งนัก มีคนมากมายที่ไม่รู้เลยว่าชีวิตในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายกันแน่ เจ้านะ อย่าได้รีบร้อนไปเลย
ย่า ย่า
เห็นไหมล่ะ ข้าบอกเจ้าแล้ว ถึงแม้ว่าศิษย์พี่ซีจะดูภายนอกเหมือนกับคนใจดีก็จริง แต่ถึงแบบนั้นนะ คำพูดของเขาก็มีขวากหนามซ่อนอยู่เอาไว้เสมอนั่นแหละ ข้าว่านะ เจ้าไปคุยกับศิษย์พี่เก้า ศิษย์พี่ตัวจิ๋วแต่แจ๋วคนนั้นดีกว่า นางน่ะเป็นคนที่ใสซื่อ เรียบง่าย และเป็นคนที่ใจดีกว่าคนอื่นเป็นอย่างมาก และท่านอาจารย์เองก็ดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับนางมากเช่นกัน ข้าคิดว่าคนแบบนางจะต้องช่วยเจ้าแน่ๆ ถ้าหากว่าเจ้านั้นพูดดีกับนางล่ะนะ <laughs>
ดูเหมือนว่านั่นมันก็สมเหตุสมผลจริงๆนั่นแหละ
นี่คือคนที่เรียบง่าย ใจดี และมีความใส่ซื่ออย่างที่โจจี้เฟิงพูดถึงนะขอรับ
ไหน เจ้ารู้เรื่องอะไรบ้าง รีบบอกข้ามาสิ บอกมา จะบอกดีๆหรือเปล่า นี่แน่ นี่แน่
ข้ากลัวแล้ว ข้าบอกแล้วขอรับ ข้าบอกแล้ว ณตำหนักหม้อเทียน
ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์เจ้าคะ
เข้ามาสิ
ท่านอาจารย์เจ้าคะ ข้าได้ข่าวเกี่ยวกับศิษย์พี่เจ้าเย่มาแล้วเจ้าค่ะ
ข่าวอะไรบ้างล่ะ บอกข้ามาสิ
ข้าเดินทางมาตั้งไกลยังไม่ได้กินอะไรเลย ขอกินหน่อยก็แล้วกัน อึก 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 ศิษย์พี่น่าจะอยู่ที่ยูโจเจ้าค่ะ ศิษย์ได้ยินคนพูดถึงเคล็ดวิชาหยกจรัสของศิษย์พี่ ศิษย์ก็เลยเดาว่าศิษย์พี่จะต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆ
มันคือเรื่องจริงที่เจ้าเย่นั้นฝึกฝนเคล็ดวิชาเจิดจรัส แต่ว่าด้วยนิสัยของเจ้าเย่แล้ว นางจะเปิดเผยเคล็ดวิชาของตัวเองให้ชาวยุทธทั่วล่าได้รู้ทำไมกัน เหตุการณ์ในครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นการลักพาตัวเจ้าเย่ แล้วก็ปล่อยข่าวหลอกลวงข้าให้ข้าไปติดกับหรือไม่นะ เฮ้อ ครั้งนี้มันก็ไม่เหมือนกับครั้งก่อนๆด้วยสิ ครั้งนี้เราไม่มีการ์ดเพิ่มพลังสูงสุด ถ้าหากว่าเราตกอยู่ในฝูงหมาป่าละก็ เราไม่มีทางหนีรอดแน่ๆ
ติง ท่านได้รับภารกิจใหม่ นำตัวเจ้าเย่ศิษย์คนที่6กลับมาให้ได้
นั่นไง กูว่าแล้ว หาเรื่องมาให้กูอีกแล้วไอ้ระบบนี่ หยวนเอ๋อ เจ้าได้ยินอะไรมาอีกบ้าง
มีอีกเจ้าค่ะ มีบางคนบอกว่าศิษย์พี่หญิงจะไปแต่งงาน แต่ว่ามีบางคนก็บอกว่าเธอนั้นจะไปเป็นนักบุญเจ้าค่ะ
วรยุทธ์ของเจ้าเย่ในตอนนี้นั้น ส่วนใหญ่เป็นเคล็ดวิชาเกี่ยวกับเคล็ดวิชาหยกเจิดจรัสทั้งหมด คำว่าหยกในเคล็ดวิชานี้ มันหมายถึงแก่นแท้ของโลกสวรรค์และโลกมนุษย์ มันเป็นผลผลิตจากธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ถ้าหากนางสามารถฝึกฝนเคล็ดวิชาหยกจรัสถึงขั้นสูงสุดยอดได้ อารมณ์และจิตใจของนางจะไม่สามารถถูกรบกวนได้อีกต่อไป นางไม่มีทางหลงระเริงเรื่องแต่งงานและเรื่องนักบุญแบบนี้แน่ๆ เจ้าได้ข่าวมาหรือเปล่าว่าทำไมนางถึงต้องทำแบบนั้น หลังจากลู่โจถามจบ หยวนเอ๋อก็ได้ส่ายหัวด้วยอาการเมาชาเพราะว่ากินชาเยอะเกินไป
<laughs> ท่านอาจารย์ ข้าได้ยินพวกนั้นพูดกันว่า จะมีการจัดพิธีใหญ่ที่แท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ในมณฑลยูโจเจ้าค่ะ
ฮะ พิธีใหญ่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเจ้าค่ะ ดูเหมือนว่าวิหารปีศาจเองก็จะส่งคนเข้าร่วมพิธีนี้ด้วยเหมือนกัน ท่านอาจารย์ ทำไมท่านอาจารย์ไม่สั่งให้ศิษย์ไปละเจ้าคะ ศิษย์จะพาศิษย์พี่หญิงกลับมาด้วยตัวเองให้ได้เจ้าค่ะ ถ้าหากว่าศิษย์เห็นคนจากวิหารปีศาจเมื่อไร ศิษย์จะฆ่าเจ้าพวกนั้นให้สิ้นซากไปเลยเจ้าค่ะ
พอพอพออย่าสร้างปัญหาอะไรไม่เข้าเรื่อง ถึงแม้ว่าตัวข้านั้นจะไม่ได้สนใจอะไรกับไอ้พวกวิหารปีศาจนั่น แต่ว่าเจ้าสำนักของวิหารปีศาจเขาก็อยู่ในระดับหยวนเสินเจียขั้นสูงสุด แถมมีร่างโลกุตรกายดอกบัวเจ็ดกลีบอีกด้วยหยวนเอ๋อ เจ้าน่ะเป็นเพียงแค่ผู้ฝึกยุทธขั้นเสินถึงเพียงเท่านั้น เจ้าเพียงคนเดียวจะเอาไปสู้อะไรกับพวกนั้นได้กันล่ะ
เออ ก็จริงเจ้าค่ะ
นอกจากวิหารปีศาจแล้วจะมีสำนักไหนไปบ้างนะ สำนักบริสุทธิ์ สำนักเที่ยงธรรมอย่างนั้นเหรอ และมันเป็นไปได้ยังไงกัน พวกเขาทั้งสองขัดแย้งกันมาโดยตลอด แล้วพวกมันทั้งสองจะรวมตัวกันได้อย่างไรกัน หรือว่าพวกเขากำลังทำสงครามกันอย่างนั้นเหรอ ไปตามฟางสงมาหาข้าหน่อยสิ ข้ามีเรื่องอยากจะถามเจ้านั่นสักหน่อย
ท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์อยากรู้อะไรถามศิษย์ได้เลยเจ้าค่ะ ศิษย์เนี่ยรู้ทุกเรื่องเลยเจ้าค่ะ
ไปตามฟางสงมาซะ
ได้เลยเจ้าค่ะ
หลังจากนั้นไม่นาน
ท่านอาจารย์ ข้าพาฟางสงมาพบกับท่านอาจารย์แล้วเจ้าค่ะ
<laughs>
คารวะ คารวะท่านผู้อาวุโสขอรับ
หืม นั่นมันเกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าของเจ้ากัน
คือว่า จินถิงซานแห่งนี้นั้นมีสถานที่ที่สูงชันเยอะเกินไปขอรับ ตัวข้านั้นบังเอิญพลัดตกมา ตัวข้าก็เลยเป็นสภาพเช่นนี้ขอรับ ตอบได้ดีมากเลย
เจ้าน่ะมาจากสำนักบริสุทธิ์อย่างนั้นสินะ เจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับพิธีที่ยิ่งใหญ่ที่ถูกจัดขึ้นที่แท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์บ้างไหม
ข้าน่ะรู้จักดีเลยแหละขอรับ แต่ว่าถ้าจะให้เล่าทั้งหมดเรื่องมันก็จะยาวมาก ยากเกินกว่าข้าจะเล่าได้ทั้งหมดเลยนะขอรับ เจ้าก็พูดให้มันสั้นๆได้ใจความซะสิ เร็วเข้า รีบพูดมาซะ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ไหนเมื่อกี้ไอ้โจจี้เฟิงมันบอกว่าศิษย์พี่เก้าเป็นคนใจดีและเรียบง่ายอะไรวะ เนื่องจากโลกใบนี้ได้ถูกปกครองโดยเผ่าพันธุ์มนุษย์ พวกเผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์อสูรต่างๆถึงถูกขับไล่ไปทางเหนือและทางทิศตะวันออก แต่ว่ามนุษย์นั้นก็มีทั้งฝ่ายธรรมะและฝ่ายอาธรรม พวกเขาทั้งสองต่างก็ห้ำหั่นกันมาโดยตลอด ทุกๆการห้ำหั่นกันจะทำให้ผู้บริสุทธิ์จะต้องตายนับไม่ถ้วนอยู่เสมอ และเพื่อจะบรรเทาความขัดแย้งที่มี พวกสำนักเล็กๆบางสำนักจึงตัดสินใจที่จะจัดตั้งพิธีใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา พิธีการนี้มีไว้เพื่อบรรเทาความขัดแย้งระหว่างสำนักต่างๆ และนอกเหนือจากนี้ มันยังเป็นพิธีที่เปิดโอกาสให้กับสำนักต่างๆได้ผูกสัมพันธ์ไมตรีกันอีกด้วย
และตอนนี้เจ้ารู้หรือไม่ ว่าสำนักบริสุทธิ์ของเจ้ากำลังจะจัดพิธีอันยิ่งใหญ่อยู่ในมณฑลหยูโจว
ไม่ ข้าไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยขอรับ ตัวข้านั้นได้ออกมาจากสำนักบริสุทธิ์มานานกว่า3 ปีแล้ว สำนักบริสุทธิ์นะเขาเป็นสำนักใหญ่ของฝ่ายธรรมะโดยชอบธรรม เพราะแบบนี้ข้าเลยไม่คิดว่าความขัดแย้งระหว่างสำนักฝ่ายอาธรรมกับพวกเขาจะสามารถยุติได้ด้วยวิธีกรรมเพียงเล็กๆน้อยๆครั้งนี้หรอกขอรับ
ข้าได้ยินข่าวมาว่า จะมีนักบุญคอยทำหน้าที่เชื่อมสะพานความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่าย มันเป็นเรื่องจริงหรือไม่
ใช่แล้วขอรับ มันเป็นเรื่องจริง นักบุญที่ถูกแต่งตั้งขึ้น จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นขอรับ
น้อย ไอ้เจ้าคนทรยศ นี่ศิษย์พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงกัน เอาล่ะ ฟางสง เจ้าน่ะ ออกไปได้แล้ว
ท่านผู้อาวุโสขอรับ
มีอะไร เจ้าต้องการอะไรอย่างนั้นหรือ
ตอนต่อไปไงล่ะ ท่านผู้ชมบอกว่าต้องการตอนต่อไป
รออีก3 วันนะ ถ้าเจ้ายังพูดมากอีกละก็ ข้าจะตัดลิ้นของเจ้าซะ